แบ็คเบ
อ่า
แต่ว่าความสามารถในการทำ damage อะไรระยะเวลาสั้นเนี่ยหรือว่าการ burst น่าจะแรงส่วนตรงกลางเรื่องของมอร์กาน่าแล้วก็ทางลักเนี่ยเหมือนว่าทางลักก็ออกจากแนว damage แต่ว่าทางมอร์กาน่าเนี่ยก็ไม่ได้กลัวอะไรมากมายเท่าไหร่ครับคือว่าต่างคนเนี่ยอยู่ที่จังหวะการ gank มากกว่านะครับอย่างลักเนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องการ poke นะครับในช่วงท้ายๆส่วนเลน top ใช่ส่วนเลน
โอ้โป๊กเลย
top เนี่ยเป็นวลาดิเมียร์กับจาวันโฟนะครับก็คู่นี้เนี่ยเอาตรงๆคือว่าเหมือนทางจาวันกับทางวลาดิเมียร์อยู่ที่จังหวะในการ
อืม
poke ทางในการอยู่ในเลนมากกว่า
อืม
ว่าใครสามารถต่อได้ดีกว่ากัน ส่วนทางสกาเนอร์และก็เมาไคนะครับก็ jungler คู่นี้เนี่ยเอาตัวเรื่อง mobility หรือว่าความเร็วในการไล่ gank สกาเนอร์สูงกว่าแน่นอน
อ่า อ่า
แต่ถ้ารู้ถึงการประคอง ตันคิวแต่ก็โดนไปหนึ่งตัวโดนไปฮีโร่พอโยนลงไปในการกดการไล่ออกไปแล้วออกไม่ได้เรียบร้อยตายไปหนึ่งตัว
ลากแล้ว
โดนลากครับ ก็โดนไปหนึ่งตัว
ละ โอ้ยตอนนี้ทางฝั่งของเอสเรียแบบนี้หยุดไม่อยู่จริงหยุดไม่อยู่
เอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อีกตัว โอ้ยรอดกลับไปตัวเดียวเอสเรียนะโอ้ยทางฝั่งของเอสเรียแบบบีตอนนี้
ดอกเพลงบีบี
โอ้ บีบี
เมื่อกี้รักที่แบบ
นำจน แต่ว่าตอนแรกถึงก็ ไม่รู้จะทำอะไรตอนนี้กลับมานำแล้วอ่ะ
และตอนนี้กำลังหาเรื่องนะครับบารอนนาชอตอนนี้ เป็นยังไงครับ
เอาละเอสเรียพยายามที่จะมาป่วนนะแต่ว่าเขามี5นะครับมาแบบนี้ไม่เป็นผลดีแน่นอน
พยายามจะป่วนนะพยายามจะป่วน
มีการวางแล้วพยายามจะป่วนนะหยุดไว้
เฮ้ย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 
อย่ามาโอ้ย ยิ งต่อ
เฮ้ย
เอาละ
แม่เจ้า
โอ้โหไม่ยอมกันง่ายๆจริง
ไม่ได้บาลอน แล้วก็ด้านหลังโดนไล่ไปครึ่งหลอดครับแต่
โอ้
โอ้ย
ยเสียไปสองตัวสำคัญแบบนี้นะฝั่งของแบบีไม่เสียเลยสักตัวมาบุกป้อมแน่ๆนะจะกันได้หรือเปล่าแล้วบอกไปวางกันตีกันแล้ว
ไม่โดนไม่โดนแต่ว่าตกใจยังไงก็ตีพิต้าจังหวะนี้ไล่กันมาแล้วเอ้าเฮ้ยหิวเหรอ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 เมเทเบต้า
โอ้ยและจะบุกต่อหรือเปล่าเลือกที่จะบุกต่อหรือจะถอยในฝั่งของแบบีเลือกที่จะถอยก่อนนะครับเพื่อโอ้โหเน้นทุกอย่างจริงนะไม่ประมาทไม่อะไรเลย
ว่าไว้แต่มีเต้นมีเต้นแหมอารมณ์ดีจริงๆ
เอาแล้วแบบีนี่บุกอย่างหนักแล้วนะพยายามหาช่องทางที่จะป้อมให้ได้
คือไม่ลงล็อกอ่ะมันไม่กลัวอะไรเลย
เริ่มกลายเป็นคนบ้าไงเพราะว่าคนไม่กลัวคือคนบ้า
เขาเรียกบ้ากับบ้ามันเส้นกั้นบางๆ
ใช่ พยายามกลับมา
โอ้ โห
เอาแล้วมา
เอามาเอาใจมอใจมอกันเอาเรียบร้อยใจมอตายไปสับแล้วด้านหลังยังโดนตัวเลย
ลากมาแบบนี้ เอ็ แน่นอน หายไปหนึ่งตัวแล้ว โอ้โห
ตัวตายไปหนึ่งตัวตายยังไงยังไงต่อครับ
ตีป้อมแล้วตีป้อมแล้วแบบนี้แน่นอนตีป้อมอะไรนะ
แม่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  แม่แม่แม่ สุดยอดจริงๆขอแสดงความยินดีด้วยกับทั้งสอง
ลาสเวกัสนะ ชนะเลิศได้แก่ ทีม SQL บันดี
แล้วจะเอามือไหนรับป้ายผมเนี่ยขอดูช็อตนี้แหละ เอามือไหนรับป้ายเอาไปรับป้ายหน่อย